สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong ขอต้อนรับเข้าสู่ Loy Academy สถาบันที่ให้ความรู้ผ่านโซเชียลมีเดีย และไม่น่าเชื่อว่าปัจจุบันจะมีสมาชิกในหลักแสนใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของไทย วันนี้ผมจะมาอธิบายว่าทำไมธนบัตรรุ่นใหม่จึงถ่ายเอกสารได้ แล้วก็ถ่ายโดยใช้สแกนเนอร์ก็ได้ แต่คำถามเนี่ยมันจะต้องย้อนกลับไปที่ทำไมธนบัตรรุ่นก่อนหน้าจึงถ่ายเอกสารไม่ได้ และผมจะมาเปิดเผยความลับของมัน นี่คือตัวอย่างภาพสแกนที่คมชัดเลย มีความเป็นไปได้ว่าธนบัตรรุ่นนี้ผลิตออกมาเพื่อเป็นที่ระลึก ต่างชาติอาจจะไม่ยอมรับในการแลกเปลี่ยนเงิน หรือตู้ ATM อาจจะมองว่าเป็นแบงค์ปลอม นี่ผมขยายให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ถึงลายน้ำ สิ่งแรกที่ผมสังเกตก็คือธนบัตรรุ่นนี้เนี่ยสีมันคล้ายกับแบงค์พัน ทั้งๆที่เป็นแบงค์ร้อย หลายคนก็อาจจะสับสนได้ ระหว่างสีของแบงค์ร้อยรุ่นใหม่กับแบงค์พันที่มีอยู่ อันนี้ก็คือตัวอย่างแบงค์ร้อยรุ่นก่อนหน้า ทำไมรุ่นนี้ถึงถ่ายเอกสารไม่ได้ มันมีความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ในนี้ ถ้าสังเกตมุมขวาบน จะเห็นได้ว่ามันมีจุดวงแหวนเล็กๆร่วม 20 วง นี่ก็คือผมขยายให้ดูชัดๆ ไอ้จุดเหล่านี้นี่แหละที่ไปบอกเครื่องถ่ายเอกสารหรือเครื่องสแกนเนอร์ว่าไม่ให้ถ่ายเอกสาร เพราะมันเป็นธนบัตรไม่ต้องการให้ปลอมแปลงได้โดยง่าย แต่ว่าไอ้รหัสเหล่านี้เนี่ยทำไมคอมพิวเตอร์มันถึงเข้าใจ และมนุษย์ทำไมถึงไม่เข้าใจ ธนบัตรรุ่นก่อนหน้าก็มีวงกลมๆร่วม 20-30 วงที่กระจุกอยู่ทางด้านซ้ายบน และของประเทศอื่นก็มีเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอเมริกาหรือแคนาดา คุณสังเกตให้ดีมันจะมีวงแหวนอย่างเงี้ยกระจายอยู่ แต่ว่าของอเมริกาเนี่ยเขามาแบบเนียนๆ ก็คือแทนที่เขาจะใส่เป็นวงเอาไว้ 10-20 วง อย่างแบงค์ร้อยของเขา เขาก็เขียนเลขร้อย เห็นไหมครับ เต็มไปหมด ความสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งของไอ้วงแหวนเหล่านี้ ว่ามันสัมพันธ์กันยังไง ทำไมมันไปบอกคอมพิวเตอร์ในเครื่องถ่ายเอกสาร และในสแกนเนอร์ ว่าห้ามถ่าย ห้ามลอกเลียนแบบ และผมจะมาเฉลย ว่า pattern อะไรที่คอมพิวเตอร์มันมองและมันเห็น แต่ตามนุษย์กลับมองไม่เห็น pattern อันนี้เรียกว่า ยูไรอัน ซึ่งดัดแปลงมาจากกลุ่มดาวในธรรมชาติ เรียกว่าโอไลออน ภาษาไทยก็คือกลุ่มดาวเต่า กลุ่มดาวเต่าเนี่ยสังเกตได้ง่าย ก็คือจะมี 3 ดวงเรียงกันชัดๆ แล้วก็มีดวงที่เป็นกรอบอยู่ 4 ดวง ถ้านับหัวเต่าด้วยก็เป็น 5 ดวง แต่ว่าเขาเอามาแค่ 5 ดวงเท่านั้น แล้วก็ตำแหน่งของมันไม่เหมือนกับโอไลออนซะทีเดียว มันต่างกันนิดหน่อย และนี่คือโอไลออนที่มีอยู่ในธรรมชาติ ฝรั่งเขามองว่าเป็นรูปนายพราน ส่วนคนไทยนั้นมองเฉพาะตรงกลาง แล้วมองว่ามันเป็นเต่า ก็คือมีหัวเต่าอยู่ข้างบน ในธนบัตรของอเมริกัน แบงค์20เนี่ย ถ้าเกิดเราลากเส้น ระหว่างไอ้ที่เป็นเลขศูนย์ลากเส้นให้ดีจะเห็นว่ามันเป็น pattern ของยูไรอันอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมทำให้ดู อันนี้คือแบงค์ร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูสักตัวอย่างหนึ่ง และนี่คือตัวอย่างที่คอมพิวเตอร์มันมองเห็น และนี่คือตัวอย่างของแบงค์20ของเขา คำถามที่คนเขาสนใจก็คือ เอ๊ะ แล้วคอมพิวเตอร์มันรู้ได้ยังไงว่าไอ้นี่คือยูไรอัน มันมีอัลกอริทึมมันมีวิธีคิดอย่างไร และวิธีคิดของมันนั้นมันจะต้องคิดให้ง่ายด้วย เพราะมันไม่มีเวลาคำนวณเยอะนะ มันใช้เวลาแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองที่จะมองให้ออก และอันเนี้ยก็เป็นโจทย์ที่ผมคิดและใช้เวลาพอสมควร วิธีคิดที่ผมเชื่อว่าง่ายที่สุดเนี่ยก็คือมันมองจุดเหล่านี้เหมือนกับรูวางเอาไว้บนหน้าปัดนาฬิกา แต่วางยังไงจะให้ง่ายนะ ผมก็หมุน 10 องศา แล้วก็เลื่อนมันให้จุดทั้ง 4 นั้นอยู่ที่ขอบของวงให้ได้ และมันก็จะได้เป็นภาพนี้ออกมา สังเกตว่ามีจุดหนึ่งเล็งเอาไว้ที่เลข 12 จุดด้านล่างเล็งเอาไว้ที่ 6 จุดที่ 3 อยู่ที่เลข 3 แล้วก็มีจุดหนึ่งอยู่ที่เลข 10 จุดตรงกลางนั้นมันเยื้องไปทางเลข 11 ถ้ามันเห็น pattern อย่างนี้เมื่อไหร่ มันก็บอกว่าเนี่ยคือยูไรอันและเพื่อให้ชัดเจน ผมก็เขียนโปรแกรมง่ายๆ เพื่อที่จะพิสูจน์ให้ดูว่าไอยูไรออนเนี่ยมันมีสมบัติบางอย่าง ที่ไม่ว่าเราจะหมุนมันยังไง ย่อขยาย หรือแม้แต่ flip flip นี่ก็คือกลับกระจกเงา มันก็ยังมีสมบัตินี้เหมือนเดิม วิธีเช็คว่ามันเป็นยูไรอันนั้นมันอาจจะมีหลายวิธี แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างวิธีหนึ่งก็คือวัดมุม ที่ลากไปที่ดาวดวงต่างๆ จากดาวที่อยู่ตรงกลาง เช่น มุมที่ใหญ่ที่สุดที่คุณเห็น ไม่ว่าคุณจะหมุนยังไง คุณจะ flip ยังไง มันจะต้องได้ 117 องศา มุมที่ 2 จะต้องได้ 78 องศา มุมที่ 3 จะต้องได้ 93 องศา และมุมที่ 4 จะต้องได้ 72 องศา เดี๋ยวผมจะลองหมุนดูนะครับ สมมุติว่าผมหมุนไปเป็นมุม 44 องศา สังเกตไอ้ช่องสีเหลืองมันเหมือนเดิม ก็คือมันวัดมุมแล้วได้เท่าเดิม หรือผมจะย่อมันให้เหลือ 88% มุมเหล่านี้ยังเท่าเดิมไม่เปลี่ยน และถ้าเกิดผม offset หมายความว่ามีการย้ายตามแกน x หรือ y ผมย้ายไปตาม x 20 แล้วก็ y ลบ40 สมบัติของมันก็ยังเหมือนเดิม มันสามารถมองออกว่าจุดไหนเป็นจุดศูนย์กลางของวง ดาวดวงไหนเป็นดาวที่อยู่ใกล้ศูนย์กลาง และเพื่อให้พิสูจน์ชัดเจน ผมก็เขียนโปรแกรม Animate มัน ก็คือมันจะมีการย่อขยาย ฟลิปหมุน เรียกว่าทำทุกอย่างเลย แล้วคุณลองดูไอ้ตัวเลขสีเหลืองว่ามันยังเหมือนเดิมไหม คุณสมบัติเหล่านี้ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า ลองดูนะครับ นี่มันก็ย้ายไปที่ต่างๆ แล้วมันก็หมุนไปด้วย ตัวเลขสีเหลืองไม่เปลี่ยน เพราะว่าคุณสมบัติของมันเหมือนเดิมทุกอย่าง มันมองออกว่านี่คือยูไรอัน และนี่มันฟลิปละ คุณสมบัติก็ยังเหมือนเดิม แม้ว่ามีหลายค่าเปลี่ยน แต่ว่าค่าที่มันคำนวณ ค่าที่มันจ้องคำนวณเอาไว้ ไม่เปลี่ยน เอาละครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ที่ผมต้องการแสดงให้เห็นว่าทำไมเครื่องถ่ายเอกสาร ถึงปฏิเสธการถ่ายธนบัตรจริง เหตุผลเพื่อว่ามันไม่ต้องการให้ปลอมได้โดยง่าย เรียกว่าเป็นฟีเจอร์หนึ่งของการป้องกันการปลอมแปลง การป้องกันนั้นมันมีหลายแบบ มันมีหลายลักษณะ ในความเห็นของผม ถ้าเกิดการป้องกันมันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แค่ใส่จุดลงไปเท่านั้นเอง อย่างที่ผมทำให้ดู ใส่จุดแค่นี้ เครื่องถ่ายเอกสารมันก็ถ่ายไม่ได้ละ และเพื่อให้เนียนกว่านี้ ก็ใส่มันหลายๆชุด ถูกไหมครับ เพื่อให้มันแนบเนียน ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ใส่ลงไป เหตุผลอันหนึ่งก็คืออาจจะพิมพ์น้อย พิมพ์เพื่อเป็นที่ระลึก มีจำนวนไม่มากนัก ก็ไม่คาดว่าคนจะไปปลอมอะไร คนคงจะเก็บเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวก็ออกไปจากระบบ อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า และมีอีกคำถามหนึ่งที่ถามกันมามากก็คือ เงินที่พิมพ์เข้ามาเป็นธนบัตรเนี่ย มันจะทำให้เงินเฟ้อหรือเปล่า ประเทศไทยจะเป็นแบบเวเนซุเอลา เพราะว่าพิมพ์ธนบัตรออกมาเยอะแยะแบบนี้หรือเปล่า คุณต้องเข้าใจอย่างนี้ว่าปัจจุบันเนี่ย ไอ้การเพิ่มเงินในระบบ มันไม่จำเป็นจะต้องพิมพ์เป็นธนบัตรออกมา เดี๋ยวนี้เขาพิมพ์ด้วยดิจิตอล คุณสามารถซื้อขายสิ่งต่างๆได้โดยที่ไม่ต้องแตะธนบัตรเลย และจำนวนธนบัตรรุ่นนี้ที่พิมพ์ออกมาก็แค่ 2,000 ล้าน รุ่น 1,000 บาทพิมพ์ออกมา 10,000 ล้าน รวมกัน 12,000 ล้าน 12,000 ล้านที่ว่านี้มันเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับการพิมพ์แบบดิจิตอล หรือพูดง่ายๆว่ารัฐบาลไปกู้มาเท่าไหร่ ไอ้ที่ว่ากู้เนี่ยก็คือไปบอกให้แบงก์ชาติช่วยพิมพ์เงินดิจิตอลออกมา เพื่อให้รัฐบาลใช้ ไอ้ตรงนั้นเนี่ยเฉพาะปี 63 ปีเดียวก็กู้มามากกว่า 1 ล้านล้าน เพราะฉะนั้นการพิมพ์ธนบัตรเนี่ยมันประมาณแค่ 1% เท่านั้นเอง ของความน่ากลัว ไอ้การพิมพ์เงินจริงๆในปี 63 นั้นมากกว่าที่คุณเห็น 99 เท่า ไอ้ตรงนั้นน่ากลัวกว่าเยอะ เอาละครับ คลิปนี้เนี่ยผมเน้นวิทยาศาสตร์ ไม่ต้องการดึงให้ไปเกี่ยวข้องกับการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะทำเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจ วิธีคิดของคอมพิวเตอร์ แล้ววิธีคิดของคอมพิวเตอร์นั้นมันวิเศษมาก ถ้ามันไม่วิเศษจริงเนี่ยเราก็คงไม่มีโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นอุปกรณ์มหัศจรรย์ และไม่แน่อีก100 ปีข้างหน้า คนบางคนอาจจะเข้าใจว่าโทรศัพท์มือถือนั้นมนุษย์ต่างดาวมาสร้างให้ มนุษย์ไม่สามารถคิดค้นโทรศัพท์มือถือเองได้ เป็นเพราะว่าเขาไม่เข้าใจวิทยาศาสตร์ สิ่งที่ผมส่งเสริมตลอดเวลาก็คืออยากให้คนไทยเนี่ยคิดด้วยกระบวนการคิดทางวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่แค่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์นะครับ จะต้องคิดให้เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ที่เขาคิด มีวิธีพิสูจน์ความจริงอย่างถ่องแท้ ไม่ใช่คิดแบบมโนพร่ำไปเรื่อย แล้วก็เถียงกันไม่มีที่สิ้นสุด เอาละครับ ขอบพระคุณครับที่รับชมจนจบ และอย่าลืมว่าผมมี Facebook Group สำหรับการสนทนาที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ถ้าใครมีคำถามก็ลองไปโพสต์ถามก็ได้ มีคนเก่งๆในกลุ่มนั้นเยอะมากเลย สมาชิกกว่า 40,000 คน เป็นกลุ่มทางวิทยาศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของไทย แล้วก็ผมมีchannel ที่สอนคณิตศาสตร์ม.ปลายให้ฟรีไม่มีโฆษณา เข้าไปที่ YouTube แล้วก็ค้นหาคำว่าคณิตศาสตร์ม.ปลาย แล้วก็คลิกไปที่ playlist ก็จะเห็นว่ามันมีบทที่รวมหมวดรวมหมู่เอาไว้ หรือจะพิมพ์ตามลิงก์ที่ให้ไว้ข้างล่างก็ได้ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ